แปลงนี้มีซุปเปอร์แมนด้วยครับดู หันมาให้บิวกิ้วหน่อยสิเออนั่นแหละนั่นแหละเออ
แม่น้องกบ
ซุปเปอร์แมนมาขุดแปลงครับ นี่ครับ
นี่ก็หนัก
บรรยากาศ การทำแปลงปลูกผักของเรียนชั้นป ห้า ครับ โดยน้องเมย์ครับ
เอ้ยกูง่ายวิดีโอ เห็นอยู่
อันนี้พาให้เด็กๆทำแปลงนะครับ จะทำแปลงปลูกผัก ครับ พาเด็กๆเตรียมแปลงครับเพื่อที่จะ ปลูกผักครับ ตามรอยพ่อหลวงครับเศรษฐกิจพอเพียง ของโรงเรียนบ้าน ไตหยวกครับ ชาสงเคราะห์อ่า ตอนนี้กำลังขุดแปลงอย่างขมักเขม้นครับ อ่าขีดให้เป็นเส้นเป็นแถวอย่างนั้นแหละครับแล้วก็โรยตามตามร่องเส้นที่เราขีด อ่าอย่างนั้นแหละครับเวลามันเกิดมามันจะได้ เป็นแถวสวยงามนะครับ
เอามึงเรามาอยู่ตรงนี้
เอา คนหนึ่งโรยเสร็จคนที่เหลือก็กลบครับกลบ แล้วก็เอาฟางมากลบ
ฟาร์ม เอาดินกบมาเล่นด้วยเหรอ
ครับ พอพอเห็นถ่ายรูปตกท่อเลย นี่ครับหลังจากผ่านไป สัปดาห์ที่สองปลูกสัปดาห์ที่สามก็เริ่มงอกนะครับ ผลงานครับ
เยี่ยมมึงเหยียบของกูทั้ง
ผลงานนักเรียนครับอันนี้แปลงผักบุ้งกับผักชี อันนี้ ผักบุ้งกับคะน้า
ช่องชื่อว่าอะไรนะครู
อันนี้ผักบุ้งกับผักชีลาผักชีจีนครับนี่
วิถีบ้านเฮาอุทัยกูยังเจอเลยกูพิมพ์
บุ้งกับผักชีจีน
กูดูแล้วของกูอย่างเยอะเข้าค่ายลูกเสืออะไร
อันนี้ ผักบุ้งกับคะน้า จักรพรรดิ อันนี้ ผักบุ้งกับผักกาดขาวครับ นี่ครับ บรรยากาศอันนี้เป็นพื้นที่รับผิดชอบ
ปางเขาบอกให้
ป ห้า
เขาไง
ป สามครับ
มันอะไรอย่าง
อันนี้ปลูก ผักบุ้ง มะเขือ บวบครับ บวบ อันนี้แตงกวา นะครับปลูกทุกอย่างอันนี้ผักกาด ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นบวบครับนะบวบ มีผักกาด นี่ครับ สัปดาห์ที่หนึ่งเตรียมดินสัปดาห์ที่สองลงเมล็ดครับอันนี้เข้าสู่สัปดาห์ที่สามครับ นี่ครับ เริ่มงามแล้วครับ